ล้านปีในโลกนี้ไม่มีนะครับมีที่ปทุมธานี นะครับแล้วก็มีสิ่งต่างๆมากมายที่จะได้เชิดชูเศรษฐกิจจังหวัดปทุมธานีเราให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทันสมัยมากขึ้นกว่าที่อื่น
ยังไม่ครอบคลุมเพราะว่ามีกลุ่มเป้าหมายหลายกลุ่มเป้าหมายก็ต้องอาศัยพี่น้องสื่อมวลชนนะคะที่เคารพรักทุกท่านแล้วก็ พี่ๆทีมจักรยานตลอดจนผู้พิพิธภัณฑ์นะคะแม้กระทั่งในเรื่องของ การนำ ตัวจักรยานหรือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสปอร์ตกอล์ฟเนี่ยค่ะก็เป็นหนึ่ง
สูงนะครับเพื่อขออนุญาตในการที่จะให้ภาคเอกชนนำโดยสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดปทุมธานีสมาคมท่องเที่ยวและนักปั่นปทุมธานีเนี่ยครับ
ใช้จักรยานในชีวิตประจำวัน ประหยัดทั้งเวลา ประหยัดทั้งน้ำมัน จอดก็ง่าย การใช้ในชีวิตประจำวันก็เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับเมืองที่น่ารักอย่างเมืองปทุมธานี อันที่สองก็คือเพื่อการท่องเที่ยวและก็สันทนาการเหมือนที่เรากำลังจะพูดกัน ขี่จักรยานแล้วมีความสุข ขี่จักรยานแล้วได้เที่ยวได้ออกกำลังกาย อย่างที่สามก็เพื่อการแข่งขันก็เป็นกีฬาประเภทหนึ่ง งานที่เราจะมีขึ้นเนี่ยก็อย่างน้อยอาจจะสะท้อนคุณลักษณะทั้ง3อย่าง ก็คือใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ จะออกกำลังกายจะนันทนาการก็ได้ หรือจะมีการแข่งขันก็ย่อมได้ในจักรยาน ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกภาคส่วน ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนที่ได้ช่วยกันทำให้กิจกรรมครั้งนี้ประสบความสำเร็จ ในโอกาสที่พบกันวันนี้ก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มันแสดงออกมาหมดเลยครับว่าบริบทชาวบ้านในช่วงนั้นเนี่ยบัวนี่เรามีเยอะมาก ชุมชนส่วนใหญ่จะใช้บัวแล้วยังมีตำนานอีกว่าเมื่อพระองค์ท่าน ประทานนามสามโคก เป็นเมืองตรีเมืองตรีในความหมายตอนนั้นก็คือเป็นเมืองชั้นสาม เป็นหัว
105 ปีนะคะ ที่ฉลองนามเมืองปทุมธานีค่ะ
สัมภาษณ์เรื่องน้ำ
เป็น
ผมดักอยู่เงี้ยแหละเดี๋ยวพอนั่นเดี๋ยวพี่
เสื้อสีสดใสนะคะ กรรมการท่องเที่ยวจังหวัดปทุมธานีสมาคม ท่องเที่ยวปทุมธานีนะคะนักปั่นเมืองปทุมองค์กรภาครัฐการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกรุงเทพมหานครและสำนัก